มากแต่ว่ามันต้องขึ้นแท่นถึงจะออก
ไม่ได้ฉีดน้ำมันหมด
ฉีดแล้วมันโอ้โหจะเห็นไหม
เดี๋ยวต้องท่องคาถาท่องคาถาก่อน
วันนั้น ลุงตำรวจเกษียณก็เอามา
โอมนะโมพุทธายะ
โอ้โม
ปั๊มยังไงก็เอาออกไม่ได้
พุทธาย
น็อตเวลาเป็นสนิมแล้วแม่งเป็นอย่างเงี้ย
น็อตอ่ะ
น้อยอะติดตัวนี้เริ่มเลย
มันจะเอาออกทีนะ
บางทีเอาออกขาดเลย กระจุยกระจายหมด
ขาดเลยยิ่งดีเปลี่ยนใหม่
ไม่เป็นไรยิ่งขาดยิ่งดีผมพยายามให้มันขาดที่บ้านก็มีไฟเบอร์แต่ไม่กล้าตัด
อ๋อ
เพราะว่ากลัวมันสะบัดไง
มันไม่มีตรงที่จับด้วย
ครับ
ฮะ
มันไม่มีตรงที่จับ
ใช่มันไม่มีระยะให้ตัดอะเล็งแล้ว
ตัดได้
โอ้
นะ
แล้วมันเป็นสนิมเนื้อ
สนิมเลย
โอ
เห็นป่ะ
้
มันไม่ได้ง่ายนะ ผมมีแหวนขาดจัง
ใกล้แล้ว
ผมมีแหวนอยู่แค่ตัวเดียวอีกตัวเป็นประแจ เวลากดลงไปแล้วแม่งก็ปิ้น
ต้องอาศัยแรงอย่างเดียว
ไหนๆมาแล้วตอนว่ามี ไอ้เหล็ก เขาเรียกเหล็กซีไหม
ฮะ
เหล็กที่
เหล็กซีอะไร
เหล็กที่เป็นฉาก
เหล็กซีด้ามแดงวะ
เต่าเหล็กที่ดำแดง
ไม่เหล็กที่มันเป็นฉากอะ
กับเท่าครูนางอวม
มาเรื่อยๆตัดยาช่วงนี้มาเรื่อยๆฮะ
นี่ละตานี่ละเมื่อเช้านี่ตานี่ละเนี่ย
บ้านบวมหกต้น
ก็นั่นละต้องตาเข้าไปแล้วเลย
ยังไงตา
ไปหาดลานบ่บ่
เออ เอ๊ะครับ
เป็นหยังก็จังเลียนหนีเมื่อเช้านี่ตา
โอ้
งานออกมาเขาก็
ใบ
โอ้ย
เอากระ
นั่งมาห
เราตาไป
ตัดแล้ว
อดพอดี
พอดีพ่อยิ่งวันมาพอดีเราไปเข้า
แต่สตาร์ทรถนั่งมาหอดพอดี
โอ้ใบอย่างใหญ่เลยเงี้ยตัดสบาย
ห้องน้ำ โอ้ยวัยรุ่นใจร้อนเนาะจะบอกว่า
ผมได้ไปใบใหญ่ๆเงี้ยเสร็จแล้ว เจไปเจมาเหลือแคบๆแล้ว
แต่ว่าเฮ็ดได้อยู่วะ
เนี่ย
มัน
เดี๋ยวแป๊บนึงตาต้องใจเย็นๆตัวเนาะ
ปลอมเนี่ย
เออ
ไหน
เราขอห้องน้ำอยู่กลับมาต้องเฝ้ากลับมาเอาตาไปแล้ว
มันตอนตาต้องนี่ตรงนี้
อ้าวออกได้แล้ว
พี่เน่ง
ไม่มีตัว
อาศัยแรง
ได้แล้วอ่ะ
มันมี
ได้แล้วอ่ะ
ต้องอาศัยแรง
แรง
แรง
แต่ว่านะ
เบี่ยง
แรงด้วยแล้วก็อุปกรณ์
ใช่
มีอุปกรณ์
ผมเอาออกไม่ได้ไง
หมุนได้เบิดบ่เนี่ยตัวเนี้ย
จะ
ได้
ออฟ
วิธีเอาน็อตออกแบบช่างอ้วน DIY
ตาแอนวันนั้นน่ะที่อยู่หนองเสือคางหมุนน็อตยังไงก็ออกไม่ได้
พลั
ไม่มันไอ้นั่นแล้วเขาเรียกอะไรมันตายแล้วไง
งแรงม้า
ลุงตำรวจหนองบงก็เหมือนกันวันนั้นเอามา แป๊บเดียว
พลังแรงม้า
นี่แรงดี
ไม่ต้องมีปากกาจับเลย
ปากกาอยู่หลังบ้าน
ตาอยู่หลังบ้าน
ปากกาหลังบ้าน
ผมไปทำงานไปเลย
อ๋อ
เอาตีนนี่แหละจับมันเลยครับ
เอาเจ้า
ที่มานี่อยากใช้แท่นมัน
เอาที่
เอาตีนนี่แหละครับจับมันเลย
ออกไหม
เอาออกแล้ว
สามตัว
ไม่
ตัวนี้ไม่ให้เหรอ
ไม่เกินนาทีออกแล้ว
ต้องแบ่งกันดิ
หรือไม่เอา
เจ้าสองผมว่าหนึ่งก็โอเคแล้วเนี่ย2-1
อ๋อ
อันนี้ของพี่เน่งได้เหรอไม่เอาเหรอ
ไม่เอาไปเปลี่ยนใหม่เลยมัน
มีไหมล่ะนะมียัง
อ๋อ
นะน็อตมีแล้ว
มันจะไปใช้ทำไมของเก่าของใหม่
ในเมื่อมันติดแล้วไปใช้อีกเดี๋ยวมันพอ
เอา
ใช่
ถอดก็มีปัญหาอีก
ไว้ผมขายของเก่านะ
ครับ
ใช่
เอาให้ช่างคนขาย
พอได้กิน พอได้ซื้อปลาทู
เอา โอ
มีไหมเหล็กที่มันแบบ
้ อันนี้ก็
ตัวซี
โอ้ แรงดีเว้ย
อันเจาะอันสนอดสองครั้งในวันนี้
มีแบบนี้เหรอ แบบนี้
ใช้มาเศร้าเนี่ย
ฮะ
อยากไปไหน
ปึ๊บ
ตาเราไปตัดหญ้าต่อ
ได้ไปตัดหญ้าต่อเนะแล้วมันคอนไหล
ดึงปึ๊บโอ้
เนี่ย
โอ้พลังช้างจริงๆ นี่
ตาตา
นี่
ทางบอกมา
ตา
ออก
ฮะ
ปึ๊บโอ้
ตาแม่น ตาเพราะเป็นตาเนี่ยผมสิว่าโอ้ยเฮ็ดบ่ได้ดอกตาสิว่าสิดิ
พลังช้าง ออกหมด
เพราะว่าแบบนี้จากผมเนี่ย
นี่
ผมยางมาแล้วผมเสียใจจัง
นะ
ตาเราฮอดนี่คือว่าเอิ้น
อ๋อ
มัน
ตาไว้เอาเราบ่บอก
ตาเฮ้ยตัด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 ไปเร็วนะเอา
เมาหญ้าน่ะโมนะก็มันเมา
โอ้
ตาเราไปเมาหญ้า
ตัดน่ะโมนะ
ไม่